เอ้าทำไมตายโอ้ยรวมตี้เฉย อ่าตอนนี้สามารถรับชม stream สดได้ที่เพจ Facebook Stolas Channel นะครับ ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป แล้วมาเจอกันนะครับ อย่ามาเยอะขนาดนั้น ไปบูตแคมป์บ้าง หนึ่งตี้ เหมือนจะมาตี้เดียวนะครับผม หรือว่าสองอะ สองตี้ครับสองตี้สองตี้โอ้ยโอ้ยมันมาบ้านบวกด้วยนี่ โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเราได้ เอ็ม โฟร์ เอ้าได้ เอ็ม โฟร์ จะหึงมากลับมานี่ ต้องรีบไปซ้ำก่อนเดี๋ยวเขาจะชุบ ขึ้นดีขึ้นดีอุ้ยอุ้ยติดขัดติดขัด ตรงไหนวะ เออโดนลัดแล้วบอก โดนลัดไปแล้วเหรอ ขวาร้ายซ้ายมี โอเคลงไปฟาร์มเกาะก่อนนะครับ กระสุนเขียวไปเยอะมาก สวยละ ระเบิดก็ไม่มี หัวแตกนะหัวแตกนะ แต่เกาะไม่มีไม่น่าจะดันครับ ถอยก่อนถอยก่อน โอเคได้ละได้ละ อุ้ยเขา regroup แล้วครับผมเยอะมากเยอะมาก จะโดนยิงหลังปะเนี่ย เห็นหัวแล้วเห็นหัวเห็นหัว ใช่หัวหรือเปล่าหรือว่ายานะ เอาไม่ลงอีกมั้ง อุ้ยอุ้ย เอาโดนนะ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  โอเคหมดตี้ มีตัวมา <laughs> อ้าวง้างระเบิดเหรอ สวยครับ ไปทางขวาไปทางขวา เมื่อกี้มีคนหนึ่งที่มันแอบขึ้นมาทางนี้นะ ผมอาจจะตายแบบโง่ๆอีกแล้วนะครับ เหมือนจะยิงกันข้างล่าง อุ๊ย ว่าแล้ว อุ๊ย มาแล้วมาแล้ว อุ๊ย ลากไม่ได้ อ้อมซ้ายไปครับ อุ๊ย มาแล้ว อุ๊ย นี่บอท มั้งนะครับ ไม่น่าจะบอทแล้วแหละ ของเยอะจัง อย่าเพิ่งชุบนะ ขอร้อง รีบดันเกินนะ อุ๊ย โอ้โห ตกใจเมาส์สั่นเลย เฮ้ย นั่นไง นั่นไง วันนี้น่าจะบอทครับ อย่าลาดคอย อย่าลาดคอย ผู้บ่าวขาเลาะนี่ไปไหนเฮียละ โอ้ย นี่ไง นี่ไง เฮ้ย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  ไม่เอาต้นไม้แล้ว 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 ตอนนี้ต้องหลังหินครับ เราหลาบแล้ว อุ้ย โอ้โห ดีนะเป็นน้องบอทอะ ปิ้ว น่าจะนอนรอเราในบ้านมั้ง แวบ ใจเย็นนะ
สวัสดีครับเบนจามินสวัสดีครับผม ดักแสบเลยครับ ไปกันแล้ว
ไปไหนแล้ว โดนงูหลามแหมละก้าอี ดักหลังหินหมอบอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อ่าเห็นละเห็นละ ในบ้านในบ้านครับ ในบ้านขวาเนาะ นอกวงซะด้วย ไม่แน่ใจว่าเป็นน้องบอทไหมนะครับ เพราะว่าวิ่งแบบกระตุกกระตุกเหมือนกัน อ่าใช่จริงด้วยน้องบอทมั้ง อ้าวไม่ใช่นี่หว่า โอเคพร้อมแล้วพร้อมแล้วโอ้ยโฟแต่งเต็มอ่ะ ยาน้ำไม่มีเลยเนาะ โอเคกลับไปทางเดิมแล้วก็เก็บของด้วยนะครับ อ๋ออ๋อ อุ้ยข้างหลังมาเด้อ คนเหนือเอาใจเก่งเหรอไม่ไม่นะ แล้วแต่คนครับ ฮะมือโดนมือโดนไม้โทษทีครับโทษทีครับ อยู่ใกล้เหลือเกิน อยู่ไกลก็กลัวคนดูไม่ได้ยินเนาะ แหม มาเป็นตี้หรือวะ อู้หลายตัวแตะ ได้หนึ่ง เอ้าทำไมตายโอ้ยรวมตี้เฉย เอ้า เอ้าหมดเหรอ เฮ้ย คือไงเท เฮ้ยยัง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  มันรวมตี้มา มันรวมตี้มาบ่าห้าหำน้อย โอ้ ไม่น่ารักเลยครับไม่น่ารักเลย ไม่ลงไปดีกว่าเนาะเดี๋ยวขึ้นยาก ไม่เฟี้ยวเลยไม่เฟี้ยวเลยรวมตี้มาเฉย ผมอาจจะตายเพราะเขาก็ได้เนาะ เพราะเมื่อกี้เขาไม่ได้ไม่ได้ตั้งตัวเฉยๆโอเคเห็นละ โอ้โหผมต้องดูสองทางพร้อมกัน ซ้ายขวา ไอ้ขวาก็จะวิ่งไอ้ซ้ายก็จะมีคนมาปะเนี่ย มันรวมตี้แน่นอนผมดูอ่ะ น่าจะใช่นะครับ น่าจะน่าจะเหลือตัวสุดท้ายนะ โอเครอไปยาวๆครับ กระสุนเขียวเราก็จะหมดแล้ว ไม่เป็นไรเราโดนวงบีบตายอย่างน้อยเราก็ฆ่าตี้รวมได้เนาะถ้าเขารวมตี้นะ ผมรีบร้อนเกินไปปะวะ วิ่งเหรอวิ่งเหรอไอ้น้อง ผมน้ำหน้าอารมณ์ตีดีนักน่าจะรวมอ่ะ ผมดูทรงน่าจะรวมครับ วิ่งจำเอาจำเอาเลยครับดีนะวงใกล้ เก็บกระสุนเขียวไปเยอะๆหน่อยแล้วกัน ไปซ้ายเหมือนจะโอเคกว่า หรือเปล่าวะ อ่า ใครบอกว่าซ้ายใครบอกว่าเนี่ยใครบอกว่าซ้ายปลอดภัยวะเนี่ย เดี๋ยวบัดเหนียวเลย โอ้โหสองตัวเน้นเน้นน่าครบตีครับ <coughs> ใกล้เข้ามาแล้วเราต้องเตรียมพร้อมโดยการ กระดกยานะครับผม โอ้โหข้างหูเลย เป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดติดตามนะครับผม จะถึงยอดไหมเนี่ย อุ้ยโอ้โหมันมาแล้ว ใกล้ๆยิงไม่โดน ฮ่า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 หอบเลยกู โอ้โหเกือบตาย
ไปซ้ายเหมือนจะโอเคกว่า
โอ้ยดีนะมันอยู่กันสองคนน่ะ หรือมันอยู่ในบ้านวะ ใส่เลดดอทดีกว่าครับ แต่ว่าไปมุมเราก็ดีนะครับผมถ้าไม่มีข้างหลังเข้ามานะ มุมเราก็สูงใช้ได้นะ โอเคบนเขาครับ โอเคเอดับด้วยหมวกสามเราไม่มีค่าเลยนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วแล้ว ขวาจะมาไหมเนาะ นิ่งเลยติ๋มก่อนติ๋มก่อน อ๋อเอดับกับคาวัดกันอยู่ วงละวงผมเออสาธุสาธุ เอาแล้วนี่ก็เอดับนู่นก็เอดับอ้าวงกูวงกู อร่อยแล้วขอแค่อย่าใจร้อนแล้วก็ยิงให้โดนแค่นั้นเองครับ แต่เราอย่าใจร้อนอย่าอย่าเพิ่งไปยิงเขาน็อกเขาก็ชุบได้ครับ อืมน็อกไปสองอ่ะน็อกไปสองอ่ะตีนี้น็อกไปสองอ่ะ เออโดนซ้ำ ผมว่ามันต้องดันซ้ายไม่ได้เลยผมต้องไปช่วย ช่วยที่ไหนดีวะ มันมีอีกคนเนียนอยู่ครับ เฮ้ยลงมาแล้ววะ ยากหน่อยนะขึ้นมาน้องชาย ตี้นี้โดนหน้าหลังครับโดนผมแล้วก็ตี้ตี้ข้างหลังด้วย แต่ผมหน้า อ้าว ผมว่าแล้วเป็นคนเนียน โอ้ยเกือบน็อกเกือบน็อกครับ มันจะอยู่ขวามือผมอีกตัวนึงนะ มาละมาละ อย่าลัดนะที่นู่นอะ ได้อยู่ สวยกูแล้ว สวยผมแล้วครับ ที่นั้นเหลือเยอะด้วย โอ้โหต้นไม้ดันมาเยอะอะไรตอนนี้เนี่ย โอเคเห็นละเห็นละ เฮ้ยอย่าวัดดิโอ้โห วัดกันน็อกไปดิน้อง เรียบร้อย เนี่ยเบอร์แล้วผมต้องไปหามันด้วย โอ้หยาบจัด เอ้า เอ้า ระเบิดควันนะเพื่อน ผมจะพยายามเล่นให้เต็มที่นะครับผม โอ้โหไม่น่ารอดว่ะ โอ้ โอ้โอ้ my god มึงออกมาทำไม <laughs> โอ้โหเหมือนเขาลนนะครับผมไปกดน่าน่าจะกดใส่ตัว เอส อะถอยปุ่มถอยมาพอดีอะผมยิงโดนพอดีเลย เนี่ยเบอร์ไปครับเอาเรื่องว่ะไม่คิดว่าจะได้ง่ายขนาดนี้นะเนี่ย เฮเด